คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเก๋งขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสไตล์ผู้บริหารนะคะ ออปชั่นครบจัดเต็มกับ TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid ปี 2020 ค่ะ คันนี้ไมล์84,000 โลนะคะ ใครที่มองหารถ ไฮบริดสไตล์หรู ออปชั่นครบอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งพาชมรถมือสอง คลิปนี้น้ำหนึ่งก็ยังอยู่ในโกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ พี่ๆค่ะ พามารับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นะตัวนี้นะคะ เป็นรถ TOYOTA CAMRY 2.5 ตัว Hybrid ตัวนี้เป็นปี 2020 ไมล์ 84,000 โลค่ะ ออปชั่นครบแน่นอนนะคะ เพราะขึ้นชื่อเป็นตัว Camry อยู่แล้วนะคะ เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นั่งสบาย เดินทางไกลไม่เมื่อย ตัวนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ใครที่มองหารถสภาพสวยคัดเกรดการันตีนะคะ และได้อยากได้เป็นรถแบบ luxury นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันกันค่ะนะคะ สนใจนะคะ รถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะคะ พี่ๆค่ะกับรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะคะ รวมไปถึงรถครอบครัว พี่ๆค่ะอย่าลืมติดตามกดน้ำหนึ่งไว้ให้ดีๆนะคะ รถครอบครัวมือสองนะคะ คลิกเข้าไปได้เลย รถกระบะมือสองคัดเกรดนะคะ น้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งรถตู้มือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสองคัดเกรดค่ะเจอแล้วก็ติดตามกันได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะพาไปรับชมนะคะ รถ TOYOTA CAMRY รอบๆคันคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพ อันนี้คือรถแรกเข้า น้ำหนึ่งรีวิวแบบจริงใจให้พี่ๆได้เห็นสภาพรถเข้าใหม่นะคะอ่ะถ้าใครที่ติดตามน้ำหนึ่งนะจะเห็นนะ อันนี้คือขออนุญาตแพลนกล้องช่องตรงกลางนะคะ ตรงนี้คือรถเข้าใหม่หมดเลย และวันนี้นะคะจะมีรถเข้ามาใหม่อีก2เทรลเลอร์ใหญ่ๆเลย พี่ๆค่ะช่วงนี้จะอัปเดตรถเข้าใหม่ให้รับชมกันสักนิดนึงนะคะ สลับกันไปกับรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคันนี้ถ้ายังไม่ติดจองแล้วก็ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเอาละค่ะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้นะคะไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะแบบ bi-beam LED นะคะไฟ Daytime Running Light แบบ LED แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าก็ได้แบบ LED ด้วย คันนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ โลโก้นะคะเป็นโลโก้ที่มีสีฟ้าก็คือจะเป็นโลโก้ตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องดักลมหรือว่ากระจังหน้าด้านหน้านะคะ รวมไปถึงกันชนด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเส้นโครเมียมนะคะ รวมถึงโลโก้อวบๆอ้วนๆนะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ล้อมไปด้วยสีฟ้าที่เป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องดักลมตรงนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้จะได้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทา ไฟหน้าเดี๋ยวเราเก็บงานนะคะ ปรับสภาพมีการขัดให้เพิ่มเติมค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้คือไฟหน้าเดิมๆ รถเนี่ยถ้าดูใกล้ๆเนี่ยยังมีแบบเนี่ยมีขี้ฝุ่นคือรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆให้ดู ไฟตัดหมอกค่ะ เซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้านะคะ สภาพรถนะคะ ถือว่า 90% ได้ ให้ดูฝากระโปรงค่ะ เนี่ยค่ะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรง ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม เส้นตรงกลาง อันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ พี่ๆค่ะเนี่ยค่ะ เขียนได้เลย แล้วก็ยังมีป้ายเข้าใหม่อยู่ คันนี้เป็นรถหน่วยงานได้กุญแจถึง2ดอก ส่วนภาษีค่ะ หมดสิงหา68นะคะ ก็มีการต่อภาษีให้แล้ว และในส่วนของด้านข้างค่ะ เส้นสายสันเหลี่ยมคมด้านข้าง สภาพเดิมสวย แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กอาจจะมีรอยครูดตรงนี้1จุดนิดนึง พี่ๆค่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่เป็นไร แต่ถ้าซีเรียสอยากให้เก็บงานเก็บให้ได้ ซีรีส์ยาง 215/55 R17 ก็คือแม็กขอบ 17 นิ้ว ตัวนี้จะได้เป็นยางปี 2022 ยางค่ะ ถ้าแตกลายงา หรือไม่มีดอกยางแล้วเราเปลี่ยนให้นะคะ เราเปลี่ยนให้อยู่แล้ว หรือว่ายางเก่าเราก็เปลี่ยนให้ค่ะ ด้านหน้าดิสเบรกนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อแหละให้ดูซุ้มล้อ ยังแบบเป็นขาวโพลนอยู่เลยค่ะพี่ๆคะเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ ตรงนี้นะคะเป็นโครเมียมเขียนว่าไฮบริดนะคะ ก็มีแฝงไปด้วยสีฟ้านะคะ ที่บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นไฮบริดนั่นแหละค่ะ <laughs> กระจกมองข้างสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ รวมไปถึงคันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ป้องกันการ หยดการเกาะตัวของน้ำ ด้วยนะคะ เรามองเห็นกระจกมองข้างได้ชัดก็คือไม่จับตัวนั่นเอง ขอบประตูขอบกระจกนะคะ พี่ๆค่ะตรงนี้เป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราแคมรี่นะคะเป็นรถ luxury เพิ่มความหรูหราอยู่แล้ว ที่เปิดด้านนอกค่ะ เป็นโครเมียม กระจกนะคะ เป็นตาโตโยต้าพร้อม auto alarm ก็คือสัญญาณกันขโมยนั่นเอง มาดูด้านในกันค่ะพี่ๆค่ะ โครงสร้างตัวรถนะคะ ตัวน็อต สภาพรถ คือคันนี้แค่ล้างทำความสะอาด ก็ดูใหม่ละไมล์84,000 โล แผงประตูสีดำ กระจกทั้ง 4 บานเป็น All Auto ค่ะ ที่เปิดด้านในนะคะ เป็นวัสดุสีเงินนะคะ ก็ลากเส้นยาว และในส่วนของตรงทางขึ้น ก็มีตัว scuff plate ก็คือป้องกันรอยนะคะ ตรงนี้ที่เขียนว่า Camry แผ่นเพจค่ะ ปี 2020 มีคำเตือนต่างๆ มก.ข้างประตู ตัวน็อตต่างๆ ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ใครที่มองหารถ Camry สักหนึ่งคัน และอยากมั่นใจโครงสร้างตัวรถ คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดู รอยเมคอาร์ตนะคะ พวกรอยกระดูกงูพี่ๆค่ะ คือเอาบอกตรงๆเลยยังแน่นหนึบอยู่เลยเนี่ย บางทีบางคันที่น้ำหนึ่งไม่อยากดึงออกเพราะว่ามันยังแน่นอยู่พี่ๆขาแต่หลายๆท่านอยากให้ดึงเพื่อที่จะดูจริงๆแล้วอ่ะดูตรงขอบข้างตรงนี้ก็ได้รถโดนไม่โดนเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ดูได้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้มั่นใจอ่ะให้ดูรอยเมคอัพต่างๆการันตีสภาพเดิมสวยค่ะ อ่ะสนใจนะคะสามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงาน คู่มือต่างๆก็ยังอยู่ครบ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บคู่มือต่างๆอยู่ครบค่ะพี่ๆค่ะเป็นรถหน่วยงานค่ะรถพวกนี้เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้ สีขาว เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำสัมผัสแบบ soft touch สัมผัสแบบนุ่มนวล เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะคะแต่ว่าฝั่งคนขับจะมีปุ่มดันหลังตรงนี้ตรงนี้จะดันหลัง จะมีอยู่แค่ ผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อ ขี้นกก็เกาะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดค่ะวันนี้แหละค่ะเขาจะไปล้างทำความสะอาดนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะมาดูพวกตัวน็อตต่างๆโครงสร้างตัวรถอยากให้มั่นใจสภาพรถที่น้ำหนึ่งรีวิวทุกคันให้มากที่สุดพี่ๆค่ะมาดูสภาพรถได้มาดูตัวรถได้ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัว แมนนวลนะคะก็คือม่าน แมนนวลส่วนม่านด้านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้าค่ะ แมนนวลจะอยู่ซ้ายขวานะคะด้านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้าแล้วก็แผงประตูตรงนี้อันนี้จะเป็นหนัง เลยแหละนะคะแล้วก็มีช่องใส่แก้วรวมไปถึงตรงนี้เป็นวัสดุสีดำ กระจกเป็น ออโต้ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสัมผัสแบบนุ่มนวล พี่ๆขามาดูล้อแม็กด้านหลัง อ่ะอันนี้แม็กด้านหลังรอยครูดน้อยมาก ได้ดิสเบรก4ล้อค่ะแม็ก5รู แม็กขอบ17 นิ้ว ส่วนด้านท้ายระบบไล่ฝ้านะคะแล้วก็ กระจกเดิมเป็นตาโตโยต้า ด้านท้ายเป็นไฮบริดนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น คิ้ว ด้านท้ายที่เป็นโครเมียมเขียนว่าแคมรี่ มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาดูตัวรถหรือว่าเข้ามาทดลองขับได้คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 15,000 อันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 1.6 ล้านกว่า เกือบ 1.7 ล้าน ก็ ตัวนี้นะคะ ค่าตัวจะอยู่ที่ 899,000 899,000 ค่ะพี่ๆค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 15,600 อยู่ประมาณนี้ ด้านหลังห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆนะคะ รวมไปถึงตรงช่องตรงนี้ค่ะ สามารถเปิดจากด้านในเปิดจากด้านใน <laughs> ไม่ได้ด้านในเปิดจากด้านในเอื้อมมือออกมาหยิบของใกล้ๆได้นะคะ นี่ก็คือ คาน ด้านหลัง รอยเมคอาร์ตนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยากให้มั่นใจตรงนี้ แล้วก็รถเรารู้แหล่งที่มาที่ไป ไม่ได้ขโมย ไม่มีตัดต่อ เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง เอาหลักฐานมาเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน อันนี้ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมียางอะไหล่ นี่ค่ะ พวกรอยเชื่อมรอยตัดต่อหรือว่าคราบ น้ำไม่มีแน่นอน สนใจทักมาค่ะพี่ๆค่ะ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลย อ่ะ ปิดสักนิดหนึ่ง ด้านท้ายก็สามารถเปิดขึ้นได้เลยนะคะ รวมไปถึงมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย มีกล้องมองหลังแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้อีกต่างหาก ด้านข้างฝั่งคนขับบ้างค่ะพี่ๆคะ ไฟท้าย LED ไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตก อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่ ถ้ามีเราก็เปลี่ยน <laughs> พี่ๆค่ะ แต่คันนี้ถ้าเท่าที่ดูนะ ไม่มี นี่ค่ะ ก็เป็นไฟท้ายเดิม ให้ดูสองข้าง แล้วก็หลังคาค่ะ นี่สภาพหลังคานะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยโดนมานะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขี้นกต่างๆ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเก็บงานให้ค่ะ อันนี้รีวิวแบบจริงใจนะพี่ๆน้ำหนึ่งขอประทานอภัยนะคะ อยากให้เห็นสภาพรถเข้าใหม่ แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากดูรถสภาพสวยแล้วพี่คะ เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลย เดี๋ยวรอดูที่ปรับสภาพล้างทำความสะอาดแล้ว อันนี้อยากให้เห็นว่าเวลาพี่ซื้อรถจากน้ำหนึ่งไปเนี่ย รถแรกเข้าสภาพมาเป็นยังไง ด้านท้ายมีแอร์หลัง เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สัมผัสแบบนุ่มนวล ตัวฝั่งประตูค่ะ รอยน็อตต่างๆ สภาพเดิมสวยเลย นะคะ สนใจนะคะ 0961984963 กระจกเดิม กระจกเดิมค่ะพี่ๆค่ะ และนี่ก็เป็นกระจกเดิม ที่เปิดด้านนอกนะคะ เป็นโครเมียม แล้วก็ได้เป็นแบบ สัมผัสเป็น เขาเรียกว่าอะไร ประตูรีโมทนะคะ สัมพันธ์กันเป็นแบบอัจฉริยะ หรือเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ Smart Entry นะคะ พี่ๆค่ะ Smart Keyless นั่นเอง เนี่ยค่ะ เพียงแค่ถ้าเรากดตรงนี้คือล็อก นะคะ ถ้าเรามือล้วงแบบนี้ เนี่ยค่ะรอสัญญาณนิดนึงนะคะก็สามารถเปิดได้ค่ะ อ่ะมาดูภายใน พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายและด้านขวาค่ะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้เพิ่มความหรูหราค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็เบาะฝั่งคนขับจะมีปุ่มดันหลังตรงนี้ฝั่งด้านข้างคนขับไม่มีเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างค่ะก็พับปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับทั้ง4บานเป็นตัว A ทั้งหมดนี้คือเป็นออโต้นะคะแล้วก็มีระบบเป็น Memory นะคะก็คือความจำเบาะผสานทั้งหมดนะคะก็คือมีพวงมาลัย เบาะรวมไปถึงกระจกมองข้างค่ะเราสามารถปรับเซตได้นะคะปรับเซตเป็นที่1เป็นลำดับ1ลำดับที่2ค่ะถ้าเรากดปรับปุ๊บ นะคะตรงนี้เห็นไหมเขาก็จะ เลื่อนปรับให้เรา ที่เรา ตั้งไว้ อ่ะถ้าเราเปลี่ยนเป็นลำดับที่2ลำดับที่2ก็มีนิดเดียว ประมาณนี้นะคะก็เพิ่มความ ใครมานั่งรถเรา แล้วเรากดเรารู้เลยนะคะใครมาปรับเบาะเรา ฟังก์ชันนะคะซ้ายขวา มีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะฝั่งนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียงฝั่งนี้ก็ควบคุมหน้าจอนะคะแล้วก็หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นแบบ3มิติแล้วนะคะ นี่ค่ะเครื่องเสียงรองรับ CD FM AM หน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะรวมไปถึงนะคะแอร์ก็สามารถแยกโซนอิสระซ้ายและขวา ได้ด้วย เป็นพวกไฮบริดเนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถเริ่มแรกเราอาจจะแบบ อันนี้เอ๊ะเราสตาร์ทหรือยังนะคะพอสักพักหนึ่งเขาก็จะเครื่องยนต์จะทำงานปกติเราเวลาเราบิดกุญแจไขสตาร์ทก็จะมีเสียงเนาะก็เป็นความเคยชินค่ะพอมาใช้ไฮบริดเนี่ยเอ๊ะสตาร์ทหรือยังนะคะสตาร์ทหรือยัง นี่ค่ะ เขาก็จะมีหน้าจอนี้น้ำหนึ่งเปิดแอร์เป็นแอร์ออโต้นะเขาก็จะมีบอกค่ะว่าแบตเตอรี่อยู่ประมาณไหนนะคะ ถ้าแบตเตอรี่เต็มเวลาเราวิ่งไม่เกิน60ค่ะก็จะประหยัดมากๆเลยก็จะใช้ในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเขาก็จะทำงานเพราะว่าไฮบริดเขาจะทำงาน2ระบบ นะคะแต่ว่าถ้าแบบว่าแบตไม่ค่อยเต็มเขาก็จะสลับกัน ก็ช่วยประหยัดอยู่ในระดับหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะใครที่แบบว่ามองหารถมือสองที่เป็นไฮบริดอันนี้คือไมล์ค่อนข้างน้อยมากบางคันไมล์จะค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าบางทีเขาเป็นรถไฮบริดเนาะก็อาจจะวิ่งระยะไกลหรือวิ่งบ่อยเลยอยากได้ตัวรถประหยัดน้ำมันเป็นธรรมดาค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ตัวแบตเนี่ยก็ บริษัทนะคะของแบรนด์ Toyota ก็รับประกันถึง10ปีด้วยกันอันนี้คือปี 2020เหลืออีก6ปีแน่อีก6ปีค่ะพี่ๆค่ะก็ขับได้ยาวๆมีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์ในส่วนของแบตเตอรี่ได้นะคะ ม่านด้านหลังค่ะเป็นม่านไฟฟ้านะคะเป็นม่านไฟฟ้า ม่านด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้านะคะรวมไปถึงตรงนี้ก็สามารถนะคะเล่นมีลูกเล่นต่างๆนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Blind Spot Monitor ก็คือจุดมองมุมอับนั่นเองนะคะ เรามีจุดมองมุมอับตรงข้างๆกระจกมองข้างด้วยนะคะ จะเป็นตัวนี้นี่ค่ะ มันจะเป็นสีส้ม เวลามีรถวิ่งผ่าน นะคะ หรือว่าวิ่งผ่านมุมอับนะคะ ก็มีลูกเล่นให้เราเล่นมากมายนะคะParking Sensor เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดม่านด้านหลังนะคะ ก็มีลูกเล่นให้เราเลือกเล่นเยอะแยะเลย สนใจค่ะ 0961984963 ค่ะพี่ๆค่ะนี่ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า อันนี้คือเครื่องยนต์ทำงานแล้ว เครื่องยนต์เพิ่งทำงาน นี่ค่ะ เครื่องยนต์ทำงานแล้ว แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ ปรับอิสระแยกซ้ายขวาได้ ฝั่งซ้ายค่ะ ร้อนปรับหนาว ฝั่งขวาหนาวปรับร้อนได้ค่ะ ไม่ต้องแย่งกันเนาะ นี่ค่ะคือช่องใส่แก้วน้ำ ตรงนี้ก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะ ชาร์จแบตได้ด้วย แล้วก็มีปุ่มนะคะ โหมดให้เลือกต่างๆ เป็นเบรกมือไฟฟ้า สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ปรึกษากันก่อนได้ คันนี้ 899,000 ประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ 170,000 เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะ พาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน คือฝากระโปรงเนี่ย ถ้าเป็นแบบว่ารถรุ่นใหม่ๆนะคะ หรือว่ารถที่แบบว่า รถสไตล์ luxury แบบ Camry เนี่ย บางทีฝากระโปรงเนี่ย ผู้หญิงอย่างเราตัวบอบบางก็สามารถเปิดได้ง่ายนะคะ เนื่องจากเป็นโช้คนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องหาไม้ค้ำ เปิดมือเดียวได้สบายๆนะคะ อีกมือนึงถือกล้องนะคะ เพราะว่าปกติแล้วต้องใช้2มือนะคะ ก็ Camry นะคะ ตัวนี้ก็ ห้องเครื่องนะคะ สภาพเครื่องเดิม ถ้าเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังพี่นำหลักฐานมาได้เลยนะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ ดูของเหลวให้เบื้องต้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้คือห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ ก็ยังสภาพใหม่สวยสดแจ่มว้าวเลย สนใจทักมาค่ะ Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid 0961984963 ค่ะ คันนี้ 899,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 ประมาณ 15,600 ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้นะคะ พี่ๆค่ะ ขอรับอยู่ที่ประมาณ 35,000 ขึ้นละกันนะคะ ก็คือถ้าจะออกคนเดียวนะ อยู่ประมาณนี้ 33,000 ก็ได้ค่ะนะคะ ก็ต้องดูที่ ของผู้กู้อีกทีหนึ่งดูประวัติอีกทีหนึ่งดูเครดิตอีกทีหนึ่งสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้เลย 0961984963 ค่ะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถไม่ต้องเสียใจไปค่ะพี่ๆค่ะ แอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้นะ ถ้าน้ำหนึ่งไม่แอดไลน์ตอบกลับอะค่ะ หรือว่าไม่ตอบพี่ค่ะรบกวนกลิ้งมาหาน้ำหนึ่งทีหนึ่งเดี๋ยวน้ำหนึ่งโทรกลับนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปด้านหน้าด้านหลังภายใน ด้านนอกหรือว่าวิดีโอนะคะ หรือว่ารวมไปถึงอยากจะวิดีโอคอลโทรหาน้ำหนึ่งได้เลย แล้วก็ช่วงนี้ออกรถลุ้นล้านด้วยนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีค่ะ ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปี สนใจไงทักหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ